คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องกล้องครับ ของ iPhone6s Plus นะครับ ตัวนี้นะครับกล้องหลังจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง 4K นะครับ ส่วนกล้องหน้าจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ เดี๋ยวจะลองกล้องหลังก่อนนะครับ ถ่ายรูปมาแล้ว เรามาลองดูนะครับว่า ความละเอียดของภาพมันเป็นยังไง อันนี้คือซูมแบบเต็มที่เลยนะ ผมว่า ก็โอเคนะ ความละเอียดมันคมมันชัดดี ดู นอน คือ บนพื้นผิวของตัวตุ๊กตุ่นเนี่ยเห็นชัดหมดเลยนะครับ มีรอยตรงไหนเล็กๆเห็นหมดเลยนะครับ ลองดูข้างหลัง นะฮะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวจะลองโหมด Photo Light นะฮะ นี่ครับ อันนี้คือโหมด Photo Light นะครับ มันจะสั้นๆประมาณ 5-6 วินาทีครับ นะฮะ ก็ ทีนี้ เดี๋ยวเรื่องวิดีโอนะครับ วิดีโอ 4K นะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยเราต้องตั้งเข้าไปสามารถเข้าไปตั้งรายละเอียดความละเอียดของการถ่ายวิดีโอได้ที่ Setting แล้วไปที่ Photo Camera นะครับ นะฮะตรงนี้มันจะมีให้เลือกนะครับ 720p นะฮะ 180p 4K แล้วก็ frame rate ต่างๆนะฮะ อันนี้ลองถ่ายแบบ 4K ก่อนนะครับ อันนี้ 4K นะครับ คือ ถ้าเป็นการถ่ายวิดีโอ 4K เนี่ย มันจะสามารถ ดับเบิลคลิกและซูมดูรายละเอียดได้นะฮะ แต่ถ้าเป็น 1080 จะไม่ได้นะครับ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอ 4K และอัปโหลดเข้าขึ้น YouTube นะฮะ อันนี้มาดูกล้องหน้ากัน นะฮะ กล้องหน้าตัวนี้คือ 5 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ สามารถถ่าย photo live ได้เหมือนกันนะครับ จะทดสอบทีเดียวเลยก็คือเรื่องแฟลชนะฮะ คือถ้าเป็นในกรณี ที่ เราเปิดแฟลชในกลางคืนนะครับ มันจะทำงานโดยที่ตัวหน้าจอกระพริบแสงนะครับ ไม่ใช่มีไฟ LED ที่ตัวข้างๆกล้องนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ออกมาเลย ตัวกล้องหน้ารายละเอียดก็5ล้าน ก็ชัดระดับหนึ่งใช้ได้ รายละเอียดโอเค เห็นชัดเจนนะฮะ เดี๋ยว สำหรับ Photo Live นะครับ ถ่ายบน iPhone 6s และ 6s Plus เนี่ย สามารถส่ง ให้กับ เครื่อง iOS ตัวอื่นที่เป็น iOS 9 ได้แล้วนะครับ ส่งแล้วดูได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะลองส่ง AirDrop ดู everyone ลองส่งดูนะ เนี่ยพอส่งมาบน iPhone 6 ธรรมดานะนี่ iPhone 6 ธรรมดารุ่นเก่านะครับ ก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน